ถ้าเลือกความสวยเลือกความแตกต่าง เลือกไมล์น้อยเลือกรถสภาพดี รถเกรดมือ 2 เกรด A ผมบอกเลยว่าที่เป้เพชรยนต์รถ Fortuner คัดมาให้แล้ว 1 คันสวยๆ เป็นสีขาวมุกแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมบอกก่อนเลยว่าไมล์น้อยสภาพดีราคากลางๆนะครับ ราคาแค่700,000ขออภัยครับไม่700,000นะครับ 939,000 บาทนะครับ 939,000 บาทรถปี18นะครับ 2.4 นะครับตัว V นะปี 18 ด้วยและไมล์น้อยมากนะครับไมล์ไม่ถึง 80,000 โลนะครับไมล์ไม่ถึง 80,000 โล ไฟหน้าได้มานะครับคุ้มๆเลยเป็นโปรเจคเตอร์แบบ LED นะครับลำแสงจะเป็นสีขาวๆนะครับนวลๆพร้อมไฟ daytime ที่กระพริบกระพริบอยู่ตรงนี้เลยนะครับ กระจังหน้าโครเมียมสวยเดิมนะครับ สีขาวมุกนะ ไม่ใช่ขาวธรรมดานี่คือสีขาวมุกนะครับ เป็นรถ rare item เลยนะครับ กระจังหน้าสวยๆใต้ท้องทับล้อเดิมนะครับย้ำว่าเดิม ใต้ท้องไม่มีรอยกระแทกใดๆทั้งสิ้นนะครับ รายละเอียดรถสวยๆเลยและทะเบียน 5095 คันนี้ยังโสดยังว่าง บอกเลยว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวคนไหนสนใจรถอยากสู่ขออยากได้รถคันนี้ไปใช้ เอาไปใช้ในบ้านนะผมบอกเลยนะครับราบรื่นการงานไหลลื่นแน่นอนนะครับ สีขาวนะครับ บอกเลยใครชอบนะถูกโฉลกทักมาโทรมาที่เบอร์ด้านล่าง 094 789 4848 รถปี 18 คันนี้สวยๆบันนางฟ้านะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นแบบใหม่แล้วเป็นแบบ bi-beam LED นะครับ รถครอบครัวคันนี้นะครับ ด้วยเรื่องทรวดทรงต่างๆเนี่ย body ต่างๆนะครับ ช่วงล่างมีการปรับมาใหม่นะครับทำให้การขับขี่เนี่ยนิ่มนะครับนิ่มเหมือนเราขับรถเก๋งเลยนะครับ ผมบอกเลยความนิ่มนะครับไม่แข็งกระด้างเหมือนกับพวกรีโวนะเครื่องช่วงล่างต่างๆ นิ่มต่างกันนะครับ เพราะว่าช่วงล่างมันต่างกันนะครับ แล้วรถคันนี้ผมคัดมาให้แล้วนะครับ เป็นรถที่ขายดียอดนิยมนะครับ น่าใช้นะครับ แล้วก็ผมเห็นว่านะครับ FC หลายคนนะครับ ทักมาถามว่ามีพวก Fortuner เนี่ยสีขาวมุกไหมนะครับ เป็น Fortuner ตัว V ก็ได้นะครับ 2.4 ก็ได้ 2.8 ก็ได้ ขับ 2 ก็ได้ ขับ 4 ก็ได้เป้เขาจัดมาให้แล้วนะครับ ก็ไปหามาให้ตามคำขอตามคำสั่ง FC เลยนะครับ ถ้าใครชอบคันนี้ทักมาโทรมานะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ เคาะเสียงใสๆแบบนี้ ฝากระโปรงเดิมสีเดิมทั้งคันนะครับ คิ้วต่างๆเนี่ยคิ้วซุ้มล้อนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ คันนี้ชุดแต่งเนี้ยก็แต่งมาให้ครบแล้วนะครับ เรียกว่าสวยแต่กำเนิดนะครับ ขับสวดดูทรงดูดีมีทรงนะครับ เรียกว่าสมกับฐานะเลยนะครับมองก็เป็นคันที่ 2 คันที่ 3 หรือจะเป็นคันแรกก็ได้นะครับ รายได้นะครับ ขอสัก30,000ขึ้นไปนะครับ รายได้ 30,000พนักงานบริษัทพนักงานเดือนนะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ และก็ผมจะบอกว่านะครับ สองคนนะครับรายได้15,000สองคนกู้ร่วมกันก็ได้นะครับสามีภรรยาต่างๆเนี่ยหรือเป็นสายเลือดเดียวกันนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องรายได้คนเดียว30,000สองคน30,000ก็ได้นะครับ ยางเนี่ยตัวนี้จะได้มาเป็นของ Dunlop นะครับยาง Dunlop นะ ก็แล้วก็แม็กนะตัวนี้จะออกมาจะเป็น two-tone ปัดเงานะครับสีเทาดำนะครับ ยางสภาพเดิมๆนะครับยาง Dunlop ก็คือยางที่เกรดก็เรียกว่านะครับเป็นเกรดที่หนานะครับความหนาความนุ่มเนี่ยทำให้การขับขี่มันเงียบแล้วมันก็นุ่มนะครับขับขี่นะครับ108 109นะครับจากการขับขี่จริงนะครับรถนะครับพวงมาลัยไม่สั่นไม่คลอนนะครับขับดีปกติเลยนะครับ และนะครับถ้ารถคันไหนเนี่ยที่ขับไปนะครับแล้วพวงมาลัยมันสั่นเวลาขับ110 120ขึ้นไปแสดงว่าคันนั้นนะครับไม่ได้ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับมันจะมีพวกตะกั่วตรงนี้นะครับ มันเนี่ยอย่างเงี้ยห้ามไปแกะออกนะครับนี่คือนะครับตะกั่วไว้เขาตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับให้ความสมดุลของรถนะครับไม่งั้นพวงมาลัยจะแกว่งนะ แล้วคู่หน้าคู่หลังนะครับจะเป็นดิสเบรกแบบนี้นะครับ เป็นดิสเบรกนะแล้วผมดูให้นะครับผมเช็คเกอร์ให้เลยนะครับดิสเบรกคันนี้นะครับนี่ ผ้าเบรกเหลืออีกประมาณ 60% ก็ใช้ยาวอีก2ปี3ปีนะครับ2ปี3ปีค่อยเปลี่ยนนะครับ ซุ้มล้อปล่องล้อสีเดิมสภาพเดิมโครงสร้างรถนะครับ body ต่างๆได้มาเดิมหมดเลยปีนกเดิมหมดนะครับสภาพเดิมนะครับย้ำว่าเดิมเลยนะครับกระจกเนี่ยตัวนี้จะออกแบบมาจะเป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็มีตัว สวิตช์เนี่ยปรับได้ตรงคนขับนะ ตัวของ Fortuner เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็คือปรับมานะครับเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับมีบางค่ายนะครับ อาจจะไม่ได้แถมมาให้ในเรื่องของกระจกไฟฟ้านะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของเด่นเรื่องตัวดีข้อดีข้อเด่นของตัว Fortuner นะครับ แล้วก็การดีไซน์ของเขานะครับออกแบบมาห้องโดยสารเนี่ยจะกว้างนะครับ ห้องโดยสารจะกว้างนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่าเขาออกแบบมากว้างเวลานั่งเนี่ยคนสูง180 190แบบนั่งสบายเลยนะครับ อ่ะแล้วคันนี้ก็ข้อดีคือกระจกนะครับเดิมแท้ทั้งคันนะเดิมแท้ทั้งคันนะครับ ของ Toyota เดิมแท้ทั้งคันเลยนะครับนี่เดิมเห็นไหมครับ เดิมจะเป็นอย่างนี้นะครับโลโก้ของ Toyota นะครับคันนี้เป็นฟิล์มเซรามิกนะฟิล์มเซรามิกข้อดีคือกรองแสงนะครับบอกว่ากรองได้ 40% ก็ 40% จริงๆนะครับ 60% ก็ 60 จริงๆนะครับเพราะฟิล์มเนี้ยเป็นเกรดแพงเกรดคุณภาพนะครับพวกชั้นฟิล์มต่างๆที่เขามาทำครับมันเกรดดีเกรดพรีเมียมนะครับเพราะฟิล์มมันก็มีหลายเบอร์หลายเกรดหลายราคานะครับเกรดแพงเกรดถูกเนาะเราก็คัดนี่ก็คือฟิล์มเกรดดีเลยนะครับก็เอาไปใช้คุ้มๆไม่ต้องติดแล้วนะครับฟิล์มเดิมเนี่ยใช้ได้ยาวๆ3ปี4ปี5ปีค่อยเปลี่ยนทีนะครับ แล้วก็มีเส้นสายโครเมียมแบบนี้นะครับเพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถนะครับ แคลิบอยลาบาด้านบนก็มีให้ครบเลยนะครับนี่มีให้ครบนะครับ เสาอากาศจะเป็นแบบ shark fin แบบใหม่นะครับเป็นแบบนี้นะ เพราะว่านะครับเพราะว่าอะไรนะครับตัวก่อนจะเป็นเสาตั้งนะเสาตั้งนะครับจะรับสัญญาณคลื่นวิทยุนะครับได้ไม่ดีเท่าแบบนี้นะครับเพราะตรงนี้มันจะเป็นข้างในมันจะเป็นการใช้แผงวงจรนะเป็นเขียนเป็นคลื่นนะครับเป็นการเลือกกัดแผ่นของเสานะครับเป็นคลื่นนะผมเปิดปิดให้ดูนะครับผมบอกก่อนนะว่าเวลาขึ้นเขาเนี่ย เราไม่มีสัญญาณมือถือเราเปิดวิทยุแล้วไม่ได้เนี่ยเราใช้รถเนี่ยเปิด FM AM ฟังได้นะครับนี่ตรงนี้นี่คือเสาแบบ shark fin นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าครีบฉลามนะเป็นแบบนี้นะครับ รับสัญญาณได้ดีกว่าตัวเก่านะครับแล้วก็สวยกว่าตัวเก่าด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับครึ่งล่างนะครับจะเป็นสีดำไม่สีขาวของตัวรถนะครับครึ่งบนจะเป็นออกโทนดำนะครับ ฟิล์มดำกรอบบอดี้ดำนะครับ แล้วก็ฟิล์มเซรามิกเพิ่มความสวยความหล่อให้ตัวรถนะครับ Fortuner นะครับเป็นรถที่สวยน่าใช้ตัวหนึ่งเลยนะคันหนึ่งเลยนะ เป็นรถยอดนิยมนะครับ ไฟท้ายเนี่ยเป็น LED นะครับ แดงๆใสๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนนะครับบันไดข้ามบันไดเหยียบนะครับจะออกมาเป็น two-tone นะครับ ที่ออกมาเป็นสีดำแบบนี้ก็คือออกมาเพื่อกันลื่นนะครับ เวลาเหยียบเวลาฝนตกเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นดำเงานะครับ บางรุ่นนะครับจะเป็นดำเงานะครับ มันจะลื่นนะ นี่ครับถ้าเท้าไปเหยียบนะครับ มันจะไม่ลื่นเท่าไหร่นะมันจะไม่ค่อยลื่นนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่ครับ มันจะไม่ค่อยลื่นนะครับแต่ถ้าเป็นดำเงาเมื่อไหร่มันจะลื่นฟื้นเลยนะครับ หรือเป็นสเตนเลสมันจะลื่นนะครับ แต่แบบนี้ไม่ลื่นนะครับ เวลาฝนตกเนี่ยเหยียบเนี่ยถ้าลื่นเนี่ยเข่ากระแทกได้เลยนะอาจจะเจ็บได้เลยนะครับ แล้วก็เป็น two-tone นะครับ ก็เป็นน้ำตาลเป็นสีบรอนซ์เงินตัดกับสีดำนะครับ ยางก็สภาพเดิมๆนะครับ หนาดอกเนี่ยยังเหลือเต็มเลยนะครับ สะพานยางเหลือเยอะนะครับ สะพานยางนะครับ เหลือเยอะแบบนี้กดดอกดูครับดอกอย่างนี้นะครับ ดอกไม่แข็งนะ กดลงนี้นะครับ ยางนะขับไปไม่แข็งกระด้างไม่ลื่นแน่นอนนะครับ ตัวบอดี้ต่างๆได้มาเดิมหมดเลยนะครับ ตัวเรื่องของ โครงสร้างนะครับรถโครงสร้างต้องเดิมนะครับ ไม่เดิมไม่ดีเป้ไม่ขายให้นะครับ เชื้อเพลิงก็เป็นดีเซลนะครับ อ่ะเดี๋ยวคราวนี้เปิดฝาท้ายให้ดูนะครับ ตัว Fortuner นะครับ ฝาท้ายจะเป็นไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าค่ายมิตซูเนี่ยบางคันจะไม่ใช่ไฟฟ้านะ เป็นกดปุ่มแล้วก็ดึงขึ้นเอานะครับ แต่ Fortuner ได้มาเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยเขาพับได้นะครับนี่ดึงอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมพับได้60 40เลยนะครับ พับได้60 40นะครับ จะแพ็คของนะครับจะไป5คน3คน2คน จะมีเอาไว้ใช้งานจริงเอาไว้ขายของยังได้เลยนะครับ ลูกค้าผมบางคนเอาไปนะครับ ผมถามพี่ไปทำอะไรครับ เอาไปขายของตลาดนัดนะครับ ขายของเนี่ยเขาบรรทุกของไปเต็มเลยนะครับ ขายรองเท้านะกำไรวันละ 2,000 3,000 เลยนะครับผมเห็นรายได้โอ้ตกใจโอ้มีดาวเป็นแสน200,000เลยนะครับ ก็เอาไปใช้งานได้หลากหลายนะครับบางคนอยู่2คนนะแต่ว่ารถคันนี้มันกันแดดกันฝนได้นะเพราะมันเป็นมีหลังคาแบบนี้นะครับ เพราะบางคนเขาขับเกียร์กระปุกของหรือว่าเกียร์ออโต้แบบกระบะไม่เป็นนะครับเขาเอา Fortuner ไปนะครับเขามาขอบผมไปนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับของตรงนี้ด้านล่างจะเป็นผ้ายางรองนี้ แล้วก็มีเครื่องมือแม่แรงอยู่ตรงนี้เลยนะครับ Fortuner นะครับยางรั่วยางแตกเครื่องมือแม่แรงอยู่ตรงนี้นะครับ หรือนะครับ เปลี่ยนไม่เป็นไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเป้แถมนะครับ ในเรื่องของบริการฉุกเฉินไปให้นะ ผู้หญิงผู้ชายบางคนนะครับ ขับรถได้แต่ว่าบางทีจะซ่อมอะไรไม่เป็นเงี้ยพวกเปลี่ยนยางไม่เป็นนะครับ มันมียางอะไหล่อยู่ใต้รถนะแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมแต่ว่าผมจะเอานะครับบริการฉุกเฉินแถมไปให้นะครับ ให้ลูกค้านะครับโทรเรียกได้เลย 24 ชั่วโมงนะครับ เอาไปใช้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดปัญหาเนี่ยยางรั่วยางแตกนะหมดแบตหมดนะครับ โทรเรียกบริการนี้ที่เพชรยนต์แถมให้นะครับ เป้แถมให้นะ บอกเลยเป้แถมให้นะครับ เป้ไม่กักอยู่แล้วนะครับ แถมให้ฟรีนะ เอาไปใช้นะครับ ติดรถไว้ อุ่นใจหายห่วงเวลารถมีปัญหานะครับ แล้วดูนะครับภายในนะครับ ภายในนะ จะเป็นสีน้ำตาลนะครับเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะครับ กระจกตรงนี้ปรับได้ทั้ง4บานเป็นออโต้หมดนะครับ ถ้ารุ่นก่อนนะครับถ้าเป็นพวกกระบะหรือว่าเป็นพวกล็อกโคอะไรพวกนี้ครับ กระจกนะครับ บางรุ่นอ่ะถ้าเป็นลูกรีโวธรรมดา มันจะเป็นออโต้1บานอีก3บานจะเป็นปรับไฟฟ้าเอานะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับเป็น Fortuner มันเป็นออโต้ทั้ง 4 บานนะครับ มีจอยสติ๊กให้ปรับนะครับ แล้วก็พับได้แบบไฟฟ้าแบบนี้เลย central lock มีมาให้ครบลำโพงนะครับ1 2 3 4 5นะครับ4 5ดอกรอบคันนะครับ แล้วก็แอร์แบ็กมีหน้าหลังซ้ายขวาหัวเข่านะครับแอร์แบ็กก็มีให้ครบนะครับ เพิ่มเรื่องความปลอดภัยลงมาแล้วนะครับ ออกแบบเรื่องความปลอดภัยมาให้ด้วยนะครับ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเป้ลองสตาร์ทให้ดูนะครับมาผมสูง 185 นะครับ ปิดปุ๊บนะครับ ขอปรับนิดนึงนะครับ ปรับหน่อยปรับลงนะครับ แล้วก็เหยียบนะครับ เหยียบเบรกกด push start นะครับ เหยียบเบรกกด push start ตรงนี้เลยนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดแล้วนะครับสตาร์ทติดง่ายนะ รถเดิมรถดีคัดเกรดอยู่แล้วนะครับ การันตีให้อยู่แล้วนะครับ และผมบอกก่อนนะว่าตรงนี้มีจอให้นะครับ มีพวกเรื่องของความFM AM นะครับ CD หรือนะครับ Audio Bluetooth ต่างๆ ต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ Air Auto นะ Auto ก็ได้ Manual ก็ได้นะครับ ผมว่าจริงๆ มันจำเป็นไหมก็ Air Auto ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับ เรากดปุ่มเปิดเหมือนกันแต่ Auto เนี่ยมันก็จะปรับตามอุณหภูมินะครับ แบบนี้เห็นไหม มันจะเร่งพัดลมนะครับ เดี๋ยวปิดนิดนึง ประมาณนี้นะครับบลูทูธต่อได้หมดนะครับ แล้วก็มีกล้องถอยนะครับ มีกล้องถอยนะครับมีกล้องถอยมาให้นะ ราคา 939,000 มีกล้องถอยมาให้ครบนะครับ พร้อมจอใหญ่ๆแบบนี้นะครับ 8 นิ้วนะครับ มีจอให้ครบนะครับ แล้วก็จะบอกว่าเป็นจอทัชสกรีนด้วยนะครับ ทัชสกรีนได้นะครับเครื่องเสียงต่างดังอยู่แล้วนะครับ ดังอยู่แล้วนะ FM นะครับ แต่ถ้าเราใส่พวก Navigator นะครับ หรือว่าระบบนำทาง GPS นะต้องมี SD card นะครับ ต้องมี SD card ใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะนี่ ถ้าไม่ใส่มันไม่ได้นะมันต้องใช้ความจำนะครับนี่เห็นไหม แล้วก็นะครับ ตรงจอเนี่ยไฮไลท์คือไมล์แค่ 70,000นะครับ ไมล์ 73,471 กิโลเมตรนะครับ ตรงนี้จะเป็น paddle shift เกียร์นะครับ paddle shift นะ สามารถจะใส่เกียร์แบบเกียร์มือเหมือนกับขับรถมีเกียร์กระปุกครับ แต่ใส่ตรงนี้เอาง่ายๆนะครับ นี่บวกลบบวกลบนะครับ ใส่เกียร์1 2 3 4 5 6 ตรงนี้ก็ถอนเกียร์นะครับ-1 -2 -3 -4 แบบนี้เลยนะครับ ไมล์70,000ไมล์เดิมไมล์แท้อยู่แล้วรถพวกนี้นะครับ เป็นรถบ้านนะ เป็นรถบ้านนะครับ มีช่อง mini box ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ผมบอกว่าใครไว้ตรงไปแต่งเงี้ยครับ ผมบอกกันเลยว่าเดี๋ยวนะครับ อันนี้ปุ่มนี้รู้สึกมีปัญหานะครับ เดี๋ยวแก้ให้นะ กดไม่ค่อยออกเอาออกแล้วอ๋อต้องกดลึกหน่อยนะครับ ถึงจะออก เดี๋ยวแก้ให้ถ้ามันมีปัญหานะครับตรงนี้นะ แล้วก็สำเนาอยู่ในรถนะครับ เอกสารอยู่ครบนะครับ ภาษีพรบเดี๋ยวเป้ต่อให้นะครับ ต่อให้นะ นี่ครับ เชื้อเพลิงดีเซล 4 สูบนะครับ 150 แรงม้า 2,393 ซีซี 1,950 กิโลนะครับ ตัว body เท่ากับรถกระบะเลยนะครับ ความหนักนะเท่ากันเลยนะครับ คราวนี้นะครับกุญแจที่ได้มาจะเป็น keyless แบบนี้นะครับ เป็น keyless แบบนี้เลยนะครับ สวยๆหรูๆแบบนี้นะครับ มีปุ่มเปิดฝาท้ายตรงนี้ให้ด้วยนะครับ กดตรงนี้ได้เลยเห็นไหม จุดสำคัญจุดต่อไปนะครับ ก็คือห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ให้ดูก่อนนะภายในเป็นสีน้ำตาล แล้วตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยลายไกวูดไม้แดงนะครับ แบบนี้เลย ไม้แดงแบบนี้นะครับ แล้วก็มีโหมด Eco โหมด Power ให้เลือกพอโหลดแท็ก TRC มีให้ครบนะครับ เบรกมือ manual นะ และก็นะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีช่องเก็บพวกทิชชู่ใส่ของตรงนี้ให้ด้วยนะครับ เป็นรถที่ให้ออปชันมาค่อนข้างครบเลยนะครับ Fortuner ผมมีให้เลือกสีขาวสีดำนะครับ สีขาวมุกนะ ตรงนี้ก็เป็นไฟแบบ LED นะครับ มีให้ครบเช่นกันที่เก็บที่ใส่กระจกที่ใส่แว่นนะครับ ที่ใส่แว่น ก็มีให้ครบเลยนะครับ แล้วก็คราวนี้ไปดูจุดต่อไปนะครับก็คือห้องเครื่องนะครับไปดูกันนะครับ ห้องเครื่องเป็นจุดสำคัญนะครับ ที่ควรดูนะครับ ที่ควรดูนะ แล้วบอกก่อนนะโครงสร้างรถสภาพเดิมสีเดิมนะครับ นี่ครับขาวๆมุกๆแบบนี้ สภาพเดิมนะครับหัวน็อตเดิมหมดเลยนะครับ โครงสร้างรถก็เดิมแท้เช่นกันนะครับ เดิมแท้เช่นกันเลยนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ต่างๆ ได้มาเดิมหมดนะครับ สภาพเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับเม็ดอาร์คเหล็กแผ่นเนี่ยเชื่อมด้วยคลื่นนะครับ ของโรงงานนะครับคลื่นอัลตราโซนิกนะครับเวลายิงอ่ะปื๊ดปื๊ดถูนยนต์ยิงนะครับ เหล็ก3ชิ้นประกบกันนะครับทำให้เหล็กมันสนิทแบบนี้เม็ดองเม็ดอาร์คเรียงสวยคมๆแบบนี้นะครับ คือรถที่เดิมไม่โดนชนใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวยสภาพเดิมตรงปกนะครับ ก็เราคัดเกรดให้อยู่แล้วนะครับ ซื้อรถกับเป้ก็สบายใจได้นะครับ เรื่องโครงสร้างรถเนี่ยสภาพเดิมนะครับขายได้เกรด A นะครับเกรด B เกรด C ไม่ได้ขายให้นะ เกรด B เกรด C เกรด D ไปขายไปซื้อที่อื่นได้เลยครับ แต่ว่าถ้าเกรด A ซื้อที่นี่เท่านั้นนะครับ ถ้าซื้อรถแล้วเอาไปใช้ยาวๆ สบายใจหายห่วงนะครับ นอนหลับสบายซื้อกับเป้ที่นี่เท่านั้นนะครับ จะดูรถจะได้รถนะครับ ที่เสรีไทย 68 มีให้ดูนะครับ มาดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องนะครับ เดินเงียบๆปกติฝาต่างเดินเงียบปกติเลยนะครับ แล้วตัวเครื่องเนี่ยเป็นตัวบล็อกเนี่ยบล็อกเดียวกับรีโวเลยนะกระบะรีโวนะครับให้ดูนะ จะมีพวกกระบะรีโวนะครับ อยู่ด้านหลังเนี่ยครับ ตรงนี้นะ เครื่องตัวเดียวกันนะครับนี่ครับพวกรีโวเครื่องตัวเดียวกันครับ 2.4 เหมือนกันนะครับ แต่ body ต่างกันนะครับออปชั่นต่างนะครับ Fortuner ให้ออปชั่นมามากกว่า ชุดแต่งมากกว่าคุ้มกว่านะครับ แต่ราคาก็สูงกว่านะครับน้องเรียนตามตรงนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ สายพานหน้าเครื่องเดินอย่างเงี้ยปกติเลยนะครับนี่เดินปกติเห็นไหมครับ แล้วก็แบตเตอรี่ต่างๆเนี่ยไฟยังเต็มอยู่นะครับ เดี๋ยวแบตเนี่ยผมเปลี่ยนให้ใหม่นะลูกนี้นะเดี๋ยวแบตเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมบอกเลยนะครับเปลี่ยนลูกค้าใหม่นะครับ โครงสร้างรถเดิมไม่ตรงไว้นะเดิมหมดนะครับสายไฟซีลโคนเดิมหมดเลยนะครับ แล้วก็นะครับแผ่นเพจนะครับ เดิมๆนะครับ317มกอยู่ครบหัวน็อตต่างๆนะครับก็เดิมแท้นะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับเดิมๆนะครับเดิมหมดเลยนะครับเดิมนะครับซีลซิลิโคนต่างๆเนี่ยก็เดิมแท้เช่นกันนะครับ ฝากระโปรงเดิมสีเดิมทั้งหมดนะครับ คราวนี้นะครับ แกะดูหน่อยตรงนี้นะครับนี่บางคนไม่ได้บอกเนาะนี่ครับดูให้ละเอียดนะครับมันจะมีพวกตาปั๊ม 4L 4R อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่เห็นผมขอโทษด้วยนะครับกล้องไม่โฟกัสนะนี่ครับมันจะมีอยู่นี้นะครับเห็นไหมถ้าไม่เห็นไม่เป็นไรนะครับนี่ครับตรงนี้นะครับซ้ายและขวานะครับมันจะมีอยู่นะครับก็ดูให้ครบด้วยนะครับ เอาไว้ดูว่าโดนชนมาหรือเปล่านะครับนี่จะมี 4L 4R อยู่นะครับแง้มดูนิดนึงนะครับนี่หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับนี่คือเดิมนะครับ ให้ดูแบบว่าเอาไว้แบบรู้ลึกรู้จริงไปเลยนะครับนี่เห็นไหมเดิมๆนะครับแบบนี้นะครับสภาพเดิมรถเดิมนะครับ แล้วก็เครื่องเดิมเดินนี้ปกติเครื่องไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขเลยนะครับสภาพเดิมนะครับกรองต่างๆเดี๋ยวผมเช็คให้หมดนะครับของเหลวเดี๋ยวเปลี่ยนให้หมดนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นกรองโซล่านะครับเปลี่ยนทุกหมื่นโลนะครับเปลี่ยนทุกหมื่นโลนะ สวยสภาพเดิมนะครับคันนี้คันหน้าต่างๆเดิมหมดเลยนะครับตรง L ตัว R อยู่ครบนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับสภาพเดิมเลยนะครับ สวยสภาพเดิมฝาเดิมนะครับตาปั๊มของโตโยต้าอยู่ครบนะครับนี่โตโยต้าเห็นไหม ครบเลยนะครับคันนี้นะครับยังโสดยังว่าง ใครสนใจนะครับ Fortuner สีขาวมุกคันนี้นะครับปี18 2.4 ตัว V นะครับ สีขาวมุกนะครับสีพิเศษนะครับคันนี้และผมบอกเลยว่าผมก็แถมของแถมพิเศษให้ลูกค้าด้วยนะครับใครอยากได้คันนี้ทักมาโทรมา 939,000 ฟรีดาวน์งวดละ 15,972 บาทนะครับประวัติดี KD ฟรีดาวน์ได้นะครับจัดเต็มได้เลยขอรายได้นะครับ 30,000 ขึ้นไปนะครับหรือนะครับ 15,000 สองคนกู้ร่วมกันก็ได้นะครับพนักงานบริษัทพนักงานราชการหรือเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวต่างๆได้หมดเลยนะครับ ผ่อนได้นะครับสูงสุดถึง84งวดนะครับมีเจ้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ออกตกได้หมดเลยแล้วก็มีรถสไลด์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเช่นกันวิ่งส่งถึงหน้าบ้านนะครับอยากได้รถนะครับรถครอบครัวสวยๆแบบนี้ไปใช้นะครับทักมาโทรมาหาเป้ได้เลยวันนี้เป้นะครับก็ฝากทุกท่านนะกดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็ เจอกันในคลิปหน้าจะเป็นรถคันไหนรอติดตามได้เลยนะครับใครสนใจอยากได้รถนะครับอยากดูรถอยากได้รถลองมา test drive ลองขับนะครับมาได้เลยที่เพชรยนต์นะครับเป้เพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับผมสวัสดีครับ